ก่อนของผม 16.6 นะครับ มารอบนี้ 17M นะครับนะ เปลี่ยนของแค่ 2 ชิ้นเองอะ่ะ อันนี้คือแบบ buff ทุกอย่าง ฟาร์มจนแดงได้ 17M นะครับ ไม่มี VIP มีแค่ฟาร์มออฟไลน์นะครับ ประมาณนี้ แล้วยังไม่ได้รวมขยะอะไรอีกหลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปคิดกัน ว่ารวมแล้วเราได้อะไรบ้าง ได้กี่ M โอเค นี่นะครับคือได้การ์ดขนาด <laughs> อันนี้คือน่าจะหลุดไอ้นี่แหละหลุดการ์ดได้8ใบ แล้วก็อันนี้อีกใบหนึ่งน่าจะหลุดไอ้นี่อันนี้คือของที่ได้มานะครับ นี่คือพวกนี้ที่ผมได้มา เดี๋ยวผมไปลองคิดแบบคร่าวๆเลยแล้วกัน ผมเปลี่ยนส่วนหัวกับส่วนปากนะครับ เปลี่ยนส่วนหัวกับส่วนปาก ก็ได้เพิ่มมาเห็นไหมนี่เปลี่ยน2อันนี้ได้เพิ่มมาอีกเนี่ย2อันเนี้ยยังได้เพิ่มมาอีกนะครับ อันนี้คือของที่ drop มาดูกันว่าเราได้เพิ่มกี่ M ปึ๊บ อันนี้ก็ใช่นะครับ อันนี้คือของทั้งหมดเราจะย่อยทิ้งเลยนะครับมีประมาณนี้ได้เพิ่มอีก 2.7 ก็ได้เกือบ 19M เลยนะครับ 7K ทำเป็นเล่นไปนะครับ เยอะมากนะครับ 19M เลยนะอ่ะวันนี้มีคนมาพอดีมีลูกค้ามาลงพอดีเลยนะครับ ผมจะเอาเป็นเอาเฟนริวนะเฟนริวหรือคาลิกดีอ่ะเอาเฟนริวแล้วกัน ยิงแบบโหดๆเลยนะครับ มาลุย ทั้งสองตัวลงดันไวเหมือนกัน แต่ดันใหม่อ่ะเฟนริวจะแรงกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นธาตุน้ำแล้วไดดันมันเป็นธาตุไฟ จะแรงมากผมกินอาหารก่อน ใครที่สนใจอยากลงดันทวิปใบอาชีพก็ทักมาหาผมได้นะครับอมตะไว้1อันโอเค ลุย ครบ ครบละ เห็นไหมครับ เปลี่ยนของแค่2ชิ้นเท่าไหร่ ขึ้นมาเยอะอยู่นะ ขึ้นมาเยอะเลยแหละ ผมว่า โอ้ 500M 600M 800M 800M นะครับทำเป็นเล่นเล่นไป โอ้โห สุดจัด ไงครับ 800M เลยนะ โหดจัดเลย โหแรงมาก แรงจัด แรงมากครับ ทำเป็นเล่นแบบโคตรแรงเลย โอ้ สุด ผมบอกเลยว่าแรงมาก ให้เราโจมตีตัวนี้นะครับ โอเค จบ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย มันนะพอดีถือโอกาสเลย เฮ้ย มันแรงนะครับเนี่ย แรงจัดเลยนะครับ สำหรับเฟนริวของเรา เฮ้ย เดี๋ยว พรุ่งนี้ เดี๋ยวผมลองเอาเฟนริวไปฟาร์ม ไม่น่าได้ เพราะว่ามันวิ่งไม่330อยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะลองเอาสไนลองดูนะครับ พรุ่งนี้นะ ฟาร์มจนแดงเลยนะครับ เอาสไนฟาร์มจนแดงเลย มาดูกันว่าพ่อค้า หรือสไนนี่ผมจะจัดเซตพวกนี้เห็นไหม มันจะมีโอกาส 1% ที่จะ drop เซนี ตัวนี้ก็ได้นะครับ มันจะมีหางด้วยนะ มีหางด้วย มีหลายอย่างอยู่ ผมจะจัดแบบดีๆเลยอะ มาดูกันว่า มันจะได้เยอะกว่าพ่อค้า มันจะห่างกันเยอะแค่ไหน เพราะว่าพ่อค้า เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่มีการ์ดอะ เพื่อนๆต้อง เพื่อนๆต้องซื้อ ไอเทมนี้ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีการ์ด พึ่งดาวอ่ะเนี่ย ต้องซื้ออันนี้ด้วย แต่ไม่แพงหรอกอันนี้ไม่ถึง M นะไม่ถึง M ผมใช้ทั้งหมดประมาณ ตีไปเป็นเงิน M เลยอ่ะไม่ถึง 2M ไม่ถึง M อ่ะ ตีไป 2M อะ ถ้าใครไม่มีการ์ด มีเทสนะการ์ดพึ่งดาวอ่ะ เนี่ยการ์ดใบนี้นะครับ นี่การ์ดใบนี้มันจะ ไม่สนไอเทม พวกเจเนพวกอะไรเนี่ย มันจะไม่สนน้ำยาทุกอย่างนะครับ ขวดแอดอย่างเงี้ย มันจะไม่สนเลยนะครับ เพราะว่าเอาไว้ฟาร์ม มันจะคุ้มไหมล่ะ กี่เดือนถึงจะคุ้มถ้าใครแบบกะเล่นยาวๆเลยอ่ะ ก็น่าจะคุ้มนะครับ ใช้กี่เดือนเนี่ย <coughs> ขออภัยด้วยครับ
どちらでも欲しいものは必ず見つかるでしょう。
ใครสนใจตัวนี้ก็ ทักมาหาผมได้นะครับ มี2อาชีพนะ ล่าไอลงดันล่าบอสก็ได้เฟนริวนี่เหมาะสำหรับลงดันเพราะว่าโจมตีระยะไกลนะครับ แต่เฟนริวมันจะลง บางดันมันจะลงอาจจะลงยากหน่อยนะครับต้องพึ่ง แต่ผมว่าเฟนริวน่าจะลงดันแบบมันสุดแหละผมว่ามันแรงนะครับ มันแรงจัดเลยล่ะเฟนริวอ่ะอันนี้คือ ประดับผมยังไม่ใส่ของเขานะ ถ้าย้ายประดับมาแรงกว่านี้อีกนะครับเนี่ยตีธาตุน้ำ 12% คู่หนึ่งอะ แรงกว่านี้อีก ผมยังไม่ได้ย้ายมาเฉย ย้ายมาแรงกว่านี้อีกครับน่าจะ 1000M อ่ะผมบอกเลย โอเคก็ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ